น้ำพุร้อนคือน้ำใต้ดินที่ได้รับพลังงานจากความร้อนจากแหล่งความร้อนใต้พิภพทำให้มีแรงดันสูงและเคลื่อนตัวสู่ด้านบนจนกลายเป็นน้ำพุร้อน ส่วนบ่อน้ำร้อนนั้นคือแหล่งน้ำร้อนใต้ดินที่แทรกตัวขึ้นมาบนผิวโลกและเอ่อขังเป็นแอ่งน้ำซึ่งจะมีอุณหภูมิตั้งแต่อุ่นๆจนถึงขั้นเดือดแล้วแต่แหล่งที่เกิดและอาจจะมีแร่ธาตุหรือก๊าซละลายผสมอยู่ด้วยประเทศไทยเรามีแหล่งน้ำพุร้อนและบ่อน้ำร้อนหลายแห่งแต่ละแห่งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพคล้ายกับการแช่ออนเซ็นในประเทศญี่ปุ่น Abdulthaitube จะพาคุณไปพบกับ เจ็ด น้ำพุร้อนในไทยที่ฟินเหมือนได้แช่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นครับ หนึ่ง น้ำพุร้อนสันกำแพง เชียงใหม่ น้ำพุร้อนสันกำแพงตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งแต่ก่อนนี้น้ำพุร้อนอยู่ในพื้นที่อำเภอสันกำแพงจึงได้ตั้งชื่อตามเขตอำเภอแต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเขตการปกครองน้ำพุร้อนแห่งนี้มาอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่ออนแต่ยังใช้ชื่อเดิมอยู่น้ำพุร้อนสันกำแพงเป็นน้ำพุร้อนตามธรรมชาติแบบไกเซอร์คือเกิดจากหลุมที่มีลักษณะเป็นท่อลึกลงไปในชั้นใต้เปลือกโลกส่วนที่ลึกที่สุดคือชั้นหินอัคนีหรือแมกมาเมื่อชั้นน้ำที่อยู่ใกล้แมกมาเดือดทำให้เกิดไอน้ำหรือแก๊สจนมีแรงดันน้ำจากใต้พื้นโลกให้แทรกขึ้นมาตามรอยแตกร้าวของหินและดินดันตัวขึ้นพุ่งออกมาเป็นน้ำพุร้อนเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่พบได้ไม่กี่แห่งในโลกซึ่งความสูงของน้ำพุร้อนที่พุ่งขึ้นไปในอากาศขึ้นอยู่กับอุณหภูมิน้ำที่ร้อนขนาดไหนสำหรับน้ำพุร้อนสันกำแพงมีระดับอุณหภูมิจากใต้ดิน หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียสทำให้พุ่งสูงขึ้นมากกว่า สิบถึงสิบห้า เมตร นักท่องเที่ยวที่มาเยือนจะได้มาชมน้ำพุร้อนที่พวยพุ่งขึ้นสู่อากาศด้วยอุณหภูมิน้ำสูงถึง หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียส สามารถพิสูจน์ได้ด้วยการซื้อไข่มาใส่ฉลอมต้มในบ่อน้ำร้อนที่อยู่ติดกับน้ำพุร้อนและจะได้ไข่ต้มที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุจากน้ำพุร้อนที่ซึมเข้าไปในไข่หรือที่เรียกว่าไข่ออนเซ็นแต่ไม่ควรเข้าใกล้จุดน้ำพุร้อนมากจนเกินไปเพราะอาจได้รับอันตรายได้ไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดคือบ่อน้ำร้อนแช่เท้าที่มีลักษณะเป็นแนวยาวอุณหภูมิความร้อนของน้ำก็จะลดระดับลงไปตามระยะที่ห่างจากตัวน้ำพุดังนั้นใครที่ไม่ค่อยชอบน้ำร้อนมากแนะนำให้ไปแช่เท้าบริเวณท้ายๆบ่อใกล้กันจะมีบ่อแช่น้ำร้อนสาธารณะและสระว่ายน้ำแร่ส่วนใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวก็มีห้องแช่น้ำแร่ให้บริการแบบเป็นสัดส่วนมีจุดกางเต็นท์รีสอร์ทร้านค้าชุมชนร้านอาหารและบริการนวดแผนไทยอีกด้วย สอง น้ำพุร้อนฝาง เชียงใหม่ น้ำพุร้อนแห่งนี้ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นน้ำพุร้อนแบบไกเซอร์ พุ่งออกมา สามสิบ นาทีต่อครั้ง สูงกว่า สามสิบ เมตร อุณหภูมิประมาณ สี่สิบถึงแปดสิบแปด องศาเซลเซียส ภายในพื้นที่กว่า สิบ ไร่จะมีบ่อน้ำพุร้อนกระจายตัวอยู่มากถึง ห้าสิบ บ่อ ซึ่งอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกได้พัฒนาพื้นที่ทำทางเดินแนวหินให้นักท่องเที่ยวเดินเข้าไปชมน้ำพุร้อนได้อย่างใกล้ชิด พร้อมกับจัดโซนอาบน้ำแร่และอบไอน้ำบริการนักท่องเที่ยวอีกด้วย เนื่องจากแร่ธาตุที่ปนมากับน้ำพุร้อนมีทั้งแคลเซียม โซเดียม ซัลเฟอร์ ที่เชื่อกันว่ามีคุณสมบัติในการช่วยรักษาโรคผิวหนังและโรคไขข้ออักเสบได้ นอกจากนี้ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ชมป่าเบญจพรรณก่อนจะถึงบ่อน้ำพุร้อนด้วย น้ำพุร้อนฝางนอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแล้ว ยังเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าพลังความร้อนใต้พิภพแห่งแรกในประเทศไทย และแห่งแรกในเอเชียอาคเนย์ด้วย กระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้ปีละประมาณ หนึ่งล้านสองแสน กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง จะถูกส่งต่อเข้ากับระบบสายส่งไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อจ่ายให้ผู้ใช้ไฟฟ้าเป็นการนำพลังงานความร้อนใต้พิภพมาให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง สาม โป่งเดือดป่าแป๋ เชียงใหม่ โป่งเดือดป่าแป๋เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นน้ำพุร้อนแบบไกเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยมีจำนวน สามถึงสี่ บ่อ อุณหภูมิน้ำใต้ดินราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อย องศา ส่วนน้ำผิวดินประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ในอดีตน้ำพุร้อนที่พุ่งขึ้นจากโป่งเดือดป่าแป๋มีความสูงถึง ห้า เมตร แต่ปัจจุบันสูงแค่ หนึ่ง เมตร เนื่องจากปริมาณน้ำใต้ดินลดน้อยลง เมื่อก่อนนี้โป่งเดือดป่าแป๋เป็นเพียงเส้นทางแวะผ่านสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปปาย แต่ปัจจุบันได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งของเชียงใหม่ ภายใต้การดูแลของอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง มีการสร้างบ้านพักของอุทยานไว้รองรับนักท่องเที่ยว มีลานกางเต็นท์ ร้านค้า บ่อแช่เท้าแช่ตัว สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ จากด้านหน้าอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังไปยังน้ำพุร้อน ผ่านป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ และมอสชนิดต่างๆ สี่ น้ำพุร้อนแจ้ซ้อน ลำปาง แหล่งน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนในอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางประกอบไปด้วยบ่อน้ำร้อน เก้า บ่อ เกิดจากน้ำบนผิวดินที่ไหลซึมผ่านรอยแตกระหว่างชั้นหินลงไปใต้ดิน ซึ่งอยู่ใกล้กับรอยเลื่อนแม่ ทำให้ใต้ดินนั้นมีอุณหภูมิสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ความร้อนจะดันน้ำให้กลับขึ้นมาสู่ผิวดินด้านบนอีกครั้ง กลายเป็นแอ่งน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิสูงประมาณ หกสิบแปดถึงแปดสิบสอง องศาเซลเซียส ความพิเศษอีกอย่างของแหล่งน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนคือ ในธารน้ำแร่จะมีสาหร่ายเทอร์โมฟิลิกที่ทนต่อความร้อนเป็นพิเศษ และยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถือกำเนิดเป็นกลุ่มแรกๆของโลกอีกด้วย ช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวแหล่งน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนคือช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ หรือช่วงฤดูหนาว นอกจากจะมาแช่น้ำแร่ร้อนหรือออนเซ็นแบบไทยๆ บำบัดความเมื่อยล้าทำให้ร่างกายสดชื่น หรือมารักษาโรคผิวหนัง ทิวทัศน์บริเวณแหล่งน้ำพุร้อนยังงดงามไม่แพ้สถานที่ท่องเที่ยวในต่างประเทศ โดยเฉพาะในยามเช้า เมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องกระทบกับหมอกไอน้ำที่ลอยอยู่เหนือบ่อน้ำร้อนที่มีโขดหินน้อยใหญ่กระจายไปทั่วบริเวณ ทำให้กลายเป็นทุ่งหมอกสีทองงดงาม ห้า น้ำพุร้อนหินดาด กาญจนบุรี ในอดีตน้ำพุร้อนแห่งนี้ชื่อน้ำพุร้อนกุยมั่ง เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติริมลำธาร อยู่ในพื้นที่บ้านกุยมั่ง ตำบลหินดาด อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ค้นพบโดยทหารญี่ปุ่น ที่เข้ามาสร้างทางรถไฟเพื่อไปประเทศเมียนมา ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อมีการสำรวจพื้นที่ไปจนถึงลำห้วยกุยมั่งก็พบว่าลำห้วยแห่งนี้มีน้ำพุร้อน จึงมีการสร้างบ่อซีเมนต์ขึ้นเพื่อใช้เป็นบ่ออาบน้ำร้อนคล้ายกับออนเซ็นในญี่ปุ่น เพราะเชื่อกันว่าน้ำพุร้อนแห่งนี้มีสรรพคุณในการรักษาโรคเหน็บชาและไขข้ออักเสบ ต่อมาจึงมีการพัฒนาพื้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ น้ำพุร้อนหินดาดจะมีทั้งหมด แปด บ่อ ความร้อนประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า องศาเซลเซียส แตกต่างกันไปในแต่ละบ่อ โดยบ่อที่หนึ่งจะร้อนที่สุดและลึกที่สุด สามารถลงไปแช่ตัวได้ ส่วนบ่อที่สองความลึกไม่มากเท่าบ่อแรก จึงนิยมมานั่งแช่เท้ากันที่บ่อนี้ ส่วนบ่อสุดท้ายนั้นเป็นบ่อที่มีความร้อนน้อยที่สุดและไม่ลึก เด็กๆสามารถมาแช่ตัวได้ หก บ่อน้ำร้อนสวนสาธารณะรักษาวาริน ระนอง บ่อน้ำร้อนสวนสาธารณะรักษาวารินที่ตำบลหาดส้มแป้น อำเภอเมือง จังหวัดระนอง เป็นบ่อน้ำร้อนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า องศาเซลเซียส มีอยู่ทั้งหมด สาม บ่อ คือบ่อพ่อเป็นบ่อปูนวงกลมขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดสาม เมตร น้ำในบ่อมีลักษณะใส สีอมฟ้า มีฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ผุดขึ้นมาเล็กน้อย ไม่มีสาหร่ายน้ำร้อนเจือปน และน้ำจะไหลล้นออกมานอกบ่อตลอดเวลา ทำให้บริเวณปากบ่อและผนังบ่อด้านนอกมีการสะสมของแร่แคลไซต์ ส่วนบ่อแม่เป็นบ่อปูนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เมตร น้ำร้อนในบ่อมีลักษณะใสเช่นกัน และมีแร่อัลเทอเรชันเคลือบที่ด้านในผนังบ่อเล็กน้อย สุดท้ายคือบ่อลูกสาวเส้นผ่าศูนย์กลาง สอง เมตร น้ำมีความใสและมีฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ผุดขึ้นมามากกว่า สอง บ่อแรก นอกจากนี้ยังมีการสร้างบ่อแช่เท้า บ่อแช่ตัวแบบออนเซ็นไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวเพิ่มเติมด้วย ปัจจุบันแหล่งน้ำพุร้อน บ่อน้ำร้อนสวนสาธารณะรักษาวาริน กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดระนอง เพราะอยู่ใกล้ชุมชน เดินทางสะดวก มีการปรับปรุงพัฒนาสถานที่ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งบริการอาบน้ำแร่บำบัดสุขภาพ บริการแช่เท้าเพื่อความผ่อนคลาย และมีสวนสาธารณะให้นักท่องเที่ยวและชาวจังหวัดระนองใช้พักผ่อนหย่อนใจด้วยครับ เจ็ด น้ำตกร้อนคลองท่อม กระบี่ สำหรับน้ำตกร้อนคลองท่อมเป็นน้ำตกขนาดเล็กสูง ห้า เมตร กว้าง สิบ เมตร เกิดจากแหล่งแร่น้ำร้อนใต้ดินที่ซึมขึ้นมาบนผิวดิน ไหลขนานไปตามความลาดชันของภูเขา เกิดเป็นน้ำตกขนาดเล็กบนตลิ่งของคลองท่อม และมีแอ่งน้ำที่สามารถลงไปแช่ตัวได้หลายบ่อ อุณหภูมิน้ำที่ไหลออกมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส เป็นน้ำตกร้อนที่หาได้ยากในประเทศไทย ส่วนสระมรกตนั้นอยู่ไม่ไกลจากน้ำตกร้อน ซึ่งมีต้นกำเนิดจากสระน้ำผุดที่เป็นน้ำพุร้อนขึ้นมาบนผิวดิน จากนั้นน้ำร้อนจะไหลไปรวมกับน้ำจากป่าลงสู่แอ่งขนาดใหญ่ เกิดเป็นสระน้ำธรรมชาติกลางป่า สีเขียวสดใสอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ อุณหภูมิของน้ำอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ด้วยความสวยงามของน้ำที่ใสกระจ่างราวกับมรกตน้ำงาม ยังมีธารน้ำไหลบริเวณรอบข้าง ซึ่งเต็มไปด้วยปลาขนาดเล็กและเส้นทางเดินสู่สระมรกตยังเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติชั้นดี จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอีกแห่งของจังหวัดกระบี่ที่ไม่ควรพลาดครับ ส่วนน้ำพุร้อนเค็มเป็นน้ำพุร้อนที่เกิดตามธรรมชาติ เป็นการผสมผสานกันระหว่างน้ำร้อนกับน้ำทะเล กลายเป็นน้ำพุร้อนที่มีความเค็ม ซึ่งแต่เดิมนั้นน้ำพุร้อนเค็มอยู่กลางป่าชายเลน แต่อบต.ห้วยน้ำขาวเข้ามาปรับปรุงพื้นที่ สร้างบ่อน้ำผุดเป็นบ่อต้นน้ำ อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสซึ่งบ่อต้นน้ำหรือบ่อแม่นี้จะไม่อนุญาตให้ลงแช่ แต่จะมีบ่อแยกต่างหากอีกบ่อสำหรับแช่ตัวได้ ประเทศไทยเรานั้นยังมีน้ำพุร้อนอีกมากมายหลายแห่ง เช่นน้ำพุร้อนพระร่วงที่กำแพงเพชร น้ำพุร้อนเทพพนมที่จังหวัดเชียงใหม่ น้ำพุร้อนไทรงามที่แม่ฮ่องสอน บ่อน้ำแร่ร้อนบ้านพรรังจังหวัดระนอง บ่อน้ำร้อนเบตงจังหวัดยะลา และวนอุทยานบ่อน้ำร้อนกันตังที่จังหวัดตรัง เปิดประเทศแล้วไปเที่ยวกันแบบฟินๆกันได้นะครับ